สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Blessing Brain นะครับผมก็เพิ่งจะหายป่วยนะ <laughs> ไข้ขึ้นสูงมากนะครับผมขึ้นถึง 40 องศาเลยแล้วก็ เกือบตายนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นโควิดนะ ไม่ได้ <laughs> เป็นโควิด -19 นะครับผมก็ หายแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็กลับมาอัดคลิปกันเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับตู้ต่อไปที่จะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์อินเตอร์นั้นก็น่าจะเป็นตู้ โกคูไซย่า2และเบจิต้าไซย่า2นะครับผมซึ่งสามารถแปลงร่างได้ด้วยสำหรับโกคูก็จะแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้นที่3นะครับส่วนเบจิต้าก็จะแปลงร่างเป็นมาจินเบจิต้านะครับผม สำหรับ2ตัวนี้เนี่ยน่าจะมาคู่กันเลยเป็น Dual Dokkan Fest นะครับและสำหรับเซิร์ฟเวอร์อินเตอร์นั้นก็จะมีโปรโมชั่น ให้เรากดด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมยังไม่รู้ว่าโปรโมชั่นที่เขาให้เรากดเนี่ยเป็นอะไรนะเพราะว่า เห็นคร่าวๆว่ามันมีตั๋วให้ด้วยนะครับก็น่าจะแถมตั๋ว น่าจะมีฟรีน่าจะมีแถมตั๋วนะฮะแล้วก็มา circle แรกเนี่ยน่าจะมีลดราคาด้วยนะเพราะฉะนั้นใครที่มีเพชรเหลืออยู่นะครับหลังจากที่ผ่านตู้งงเหงือกมานะก็สามารถกดกันได้นะครับสำหรับตู้ โกคูไซย่า2และเบจิต้าไซย่า2นะครับ สำหรับตู้นี้เนี่ย มันน่ากดหรือเปล่าความสามารถเขาเป็นยังไงเราก็จะมาพูดกันในคลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันที่ โกคูซูเปอร์ไซย่าขั้นที่2 Angel กันก่อนนะครับผมเป็นตัวดีสีม่วงนะครับเป็นตัวดีสีม่วงLeader Skill นะครับผมเป็น Other World Warrior นะครับ Category คีบวก3 HP Attack และ Defense บวก 170% ทั้ง 3 อย่างเลยนะครับ HP Attack และ Defense บวก 170% เลย ซึ่ง ถือว่าสูงนะ เป็น lead นักรบ ที่ตายแล้ว <laughs> นักรบที่มันมีวงแหวนบนหัวนะครับผมจากนักรบจากต่างโลกนะครับ แล้วก็ยังเป็น lead ซูเปอร์ไซย่าขั้นที่ 3 ด้วยนะครับ แต่ตรงนี้ให้มาแค่ 150% เท่านั้นเอง สำหรับ Super Attack นะครับ เพิ่มพลังโจมตี 1 turn นะครับไม่ stack นะไม่ stack นะครับและ cause immense damage to enemy นะ ให้มาแค่1 turn นะครับผมไม่เป็นไรเราผ่านไปนะครับเรามาดูที่ passive skill นะ attack และ defense บวก 100% ไม่มีเงื่อนไขใดๆเลยนะครับโผล่มาก็ 100% ตรงนี้ผมชอบ unit ที่เป็นอย่างนี้นะมันใช้ง่ายดีนะครับไม่ต้องมาลุ้นอะไรนะโผล่มาถึงปุ๊บก็เป็น 100% เลยนะครับแล้วก็ เพิ่มพลังป้องกัน มากที่สุดถึง 60% เพิ่มอีก 60% นะครับเมื่อ HP เหลือเยอะคือ HP เหลือเยอะเท่าไหร่ก็จะทำให้พลังป้องกันสูงขึ้นเท่านั้นนะครับ และกลับกันถ้า HP เหลือน้อยเท่าไหร่พลังโจมตีก็จะสูงขึ้นก็จะเป็น mechanic ที่ ขัดกันนะครับก็คือถ้าเกิดเลือดเหลือเยอะเนี่ยพลังป้องกันก็จะสูงพลังโจมตีก็จะน้อยลงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเลือดลงต่ำพลังป้องกันก็จะต่ำลงแต่พลังโจมตีก็จะสูงขึ้นนะครับสำหรับโงกุน ไซยะ2ตัวนี้นะ แล้วก็ เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันอีก 30% เมื่อโจมตีเป็น super attack และยังต้องเก็บ Ki Sphere ถึง3ลูกนะครับผม ถ้าเกิดเก็บ Ki Sphere 3ลูกแล้วก็โจมตีท่าไม่ตายไปเนี่ยพลังโจมตีแล้วกันก็จะเพิ่มอีก 30% ก็ถือว่า ถ้าเกิดเรามีติดตัวอยู่แล้ว 160% นะครับผมแล้วก็บวกอีก 30% เป็น 190% มันควรจะมันเยอะกว่านั้นแหละผมไม่รู้ละแต่มันก็ถือว่าเยอะมากนะครับพลังป้องกันถือว่าสูงมาก ทันทีที่เขาออกมานะโอ้ยลิ้นพันกันนะครับ และยังไม่พอเขาจะสามารถแปลงร่างได้นะครับเมื่อเจอศัตรูเพียงตัวเดียวและผ่าน turn ที่3ไปและศัตรูตัวนั้น เลือดสูงกว่า 80% นะครับ ก็ ใช้แบบงงๆนะศัตรูต้องผ่าน turn ที่3แล้วก็ศัตรูต้องมีเลือดเยอะกว่า 80% นะครับ โอเคพอแปลงร่างแล้วนะครับเขาก็จะเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่3นะครับตัวนี้ สำหรับ super attack ของเขาก็จะเป็น Greatly Raise Attack 1 turn นะครับผมก็จะมีพลังโจมตีที่สูงขึ้นนะแล้วก็ Cause Immense Damage และก็ยังมีโอกาสสูงที่จะ stun ศัตรูด้วยนะครับ Passive Skill พลังโจมตีและพลังป้องกันบวก 120% นะครับผมแล้วก็ mechanic เดิมนะครับยิ่งเลือดเยอะ ก็พลังป้องกันก็จะสูงแต่ถ้าเลือดน้อยพลังโจมตีก็จะสูงก็จะ เป็นอย่างเงี้ยเขาบอกเรียกว่าอะไรอะ <laughs> คือเยื้องกันนะมันสวนทางกันนะครับผมแต่ว่าให้สูงสุดถึง 77% เลยนะแปลว่า เมื่อแปลงร่างแล้วถือว่าเขาค่อนข้างเก่งกาจมากๆเลยนะครับผม และยังไม่หมดครับ เพิ่มมีโอกาสหลบศัตรู มากถึง 33% นะครับ และพลังโจมตีและพลังป้องกันเพิ่มขึ้นอีก 33% เมื่อเก็บลูกบอลได้3ลูกนะ และโจมตีทะลุทุกสีเมื่อเก็บลูกบอลได้6ลูกนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งนะเพราะว่า mechanic ในการเพิ่มและลดพลังโจมตีและพลังป้องกันของตัวเองของเขาเนี่ยมันก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับผมก็ถือว่า ออกมาก็ตัวหนาแล้วแหละออกมาก็ตัวหนาแล้วก็ยังมีการเพิ่ม พลังโจมตีและพลังป้องกันอีก 33% เมื่อเก็บลูกบอลได้มากกว่า3ลูกขึ้นไปนะครับและโจมตีทะลุทุกสีอีกเมื่อ เก็บลูกบอลได้ 6 ลูกนะก็ถือว่า ใช้งานได้ดีเลยแหละใช้งานได้ดีเลยแหละสำหรับซูเปอร์ไซย่าขั้นที่ 3 โงกุลนะครับซึ่งใคร จากการที่ดู ตรงนี้นะเพราะว่าเขาเนี่ย สามารถตีทะลุทุกสีได้เมื่อเขาโจมตีเมื่อเขาเก็บลูกบอลได้ 6 ลูกนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยอาจจะอัพไปทางตีเบิล ก็ได้นะเอาทางตีเบิลก็ได้นะครับเพราะว่าเมื่อเก็บลูกบอล3ลูกเขาก็มีโอกาส 33% ในการหลบอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นอัพหลบก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับผมแต่ก็ เปลี่ยนเป็นตีเบิลแต่ว่าตีเบิลก็ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่เพราะว่ามันเพิ่มแค่ turn เดียวนะแต่ว่า เพิ่ม turn เดียวเนี่ยถ้ามันตีเบิลมันก็ถือว่าแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตีเบิลน่าจะมีประโยชน์ที่สุดและก็สามารถมีโอกาสที่จะแบบ ลุ้นให้ติด stun ได้มากขึ้นด้วยนะครับในการตีเบิลของโงกุล3นะ ก็ถือว่าตีเบิลแหละถ้าเกิดเปิดได้มากกว่า2ตัวนะครับ <laughs> ก็ตีเบิลดีกว่านะหรือใครชอบที่มันแรงๆไปเลยก็ใส่ critical ก็ไม่น่าเกลียดนะครับผมมา เดี๋ยวเราข้ามไปดูกันที่ ซูเปอร์ไซย่าขั้นที่2เบจิต้านะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเบจิต้าเนี่ย น่าจะมีภาษีที่ดีกว่าโงกุลเล็กน้อยนะครับผมแต่ก็มีอะไรบางอย่างที่มัน ขัดใจอยู่บ้างนะครับ สำหรับ เบจิต้าซูเปอร์ไซย่า2เบจิต้านะครับผม เป็นตัวดีสีเขียวนะเป็นตัวดีสีเขียวนะครับเรามาดู Leader Skill กัน สำหรับ Leader Skill เป็น Lead ซูเปอร์ไซย่าขั้นที่2นะครับ Lead ซูเปอร์ไซย่าขั้นที่2 170% เลยแล้วก็ เป็น lead นักรบคืนชีพนะครับ 150% ก็ เป็น lead ที่ใช้งานได้นะ เพราะว่าฟรีเซอร์ทองตอนนี้ก็ ไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่แล้วนะครับแต่ว่า ข้อเสียตรงนี้คือเบจิต้าตัวนี้ ร่างแรกเขาเป็น super class นะครับเป็นตัวดีแต่ว่าพอเขาแปลงร่างเป็นมาจินแล้วเนี่ยเขาจะกลายเป็นตัวร้ายนะเพราะฉะนั้น การใช้งานมันก็จะ วุ่นวายหน่อยนะครับถ้าเกิดเราใช้งานในทีมที่เป็นตัวร้ายล้วนหรือตัวดีล้วนนะครับดังนั้น มันเหมาะเป็น lead อะสำหรับเบจิต้าตัวนี้นะ <laughs> สำหรับเบจิต้าตัวนี้มาเรามาดู super attack กันนะครับ เพิ่มพลังป้องกัน1 turn นะครับแล้วก็ cause immense damage to enemy นะก็ เบจิต้าจะค่อนข้างหนากว่าตรงที่ว่าพลังโจม ทำให้ตายเขาเนี่ยเป็นการเพิ่มพลังป้องกันนะครับPassive Skill Attack และ Defense บวก 100% นะครับไม่มีเงื่อนไขใดทั้งสิ้นแล้วก็ เพิ่มพลังโจมตี 60% อ๋ออันนี้ตรงนี้จะเหมือนโงกุลนะครับก็คือแต่ว่าจะสลับกัน โผล่มาเลยเนี่ยเบจิต้าจะมีพลังโจมตีที่สูงนะครับผมแต่ก็ โผล่มาเลยมีพลังโจมตีที่สูงยิ่งเลือดเยอะพลังโจมตีก็สูงนะครับผมแล้วก็สามารถ boost พลังป้องกันได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วใน SA นะ แต่ว่าเมื่อเลือดต่ำลงนะครับก็จะมีพลังป้องกันที่สูงขึ้นแต่พลังโจมตีก็จะลดลงสูงสุดถึง 60% นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเพิ่ม Attack และ Defense อีก 30% เมื่อโจมตีเป็นท่าไม่ตายนะและต้องเก็บลูกบอลถึง3ลูกนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเหมือนโงกุลเลยนั่นแหละนะ แล้วก็จะแปลงร่างเมื่อ เหมือนโงกุล <laughs> จะแปลงร่างเมื่อศัตรูเจอศัตรูเพียงตัวเดียวและศัตรูตัวนั้นต้องมีเลือดเยอะกว่า 80% และต้องผ่าน turn ที่ 3 ด้วยนะครับคนจริงเงื่อนไขมันดูเหมือนเยอะนะแต่ว่ามันไม่เยอะนะครับ คือเจอศัตรูตัวเดียวศัตรูมีเลือดเยอะแล้วก็ผ่าน turn ที่3เนี่ยเราก็จะแปลงร่างได้เลยนะ มาหลังจากแปลงร่างแล้วนะครับก็จะเป็นร่างมาจินเบจิต้านะครับตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าขัดใจนิดนึงตรงที่ว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นตัวร้ายนะครับ link skill ก็คือผมไม่ค่อยดู link skill หรอกไปดูในเกมเอานะครับ link skill ก็อาจจะเพี้ยนๆไปหน่อยสำหรับถ้าเกิดจัดทีมมาได้ไม่ลงตัวนะ สำหรับมาจินเบจิต้าตัวนี้นะครับ พลัง super attack นะ เพิ่มพลังป้องกันอย่างมาก1 turn นะครับแล้วก็มีโอกาสสูงในการ stun ศัตรูคือเหมือนกับงูกุลแหละแต่ว่ามันสลับมา เปลี่ยนเป็นพลังป้องกันนะครับก็ถือว่าเบจิต้าเนี่ยจะค่อนข้างหนากว่านะในการเพิ่มพลังป้องกันต่างๆหนากว่าก็น่าจะดีกว่านะแต่ว่าโงกุลจะค่อนข้างตีแรงกว่านะครับก็แล้วแต่ชอบนะก็ขอได้ทั้ง2ตัวกันนะครับสำหรับคนที่เปิดนะ เรามาดู Passive Skill สำหรับมาจินเบจิต้านะครับผม Attack และ Defense บวก 120% ไม่มีเงื่อนไขใดทั้งสิ้นนะครับโผล่มาก็เพิ่มเลย 120% ถือว่าเยี่ยมมากเลยนะ <laughs> ตรงนี้ผมชอบ <laughs> แล้วก็ เพิ่มพลังโจมตีสูงสุด 77% เมื่อเลือดเหลือเยอะนะครับเลือดเหลือเยอะเท่าไหร่ก็เพิ่มสูงเท่านั้นนะแล้วก็ เลือดเหลือน้อยเท่าไหร่ก็จะเพิ่มพลังป้องกันสูงขึ้นเท่านั้นโอ้ คือเลือดเหลือน้อยมันก็ยิ่งหนาขึ้นอ่ะผมว่าเบจิต้าเก่งกว่าแหละว่าเบจิต้าเก่งกว่าแหละ <laughs> ทีนี้ ถึงตรงไหนแล้วเนี่ย โอ้ตรงนี้ครับที่แตกต่างกันนะครับผมก็คือเบจิต้า โจมตีทะลุทุกสีนะครับเมื่อ เก็บบอลได้มากกว่า3ลูกนะ คืองูกุลเป็นหลบอะตรงเนี้ยแต่ว่าของเราของเบจิต้าเนี่ยของเราอะ <laughs> ของเบจิต้าเนี่ยเป็นโจมตีทะลุทุกสีนะครับและถ้าเกิดเก็บลูกบอลได้มากกว่า6ลูกแล้ว เบจิต้าจะสามารถป้องกันการโจมตีได้ทุกแบบนะครับผมก็คือลูกศรชี้ลงอะทุกสีนะครับผมก็ถือว่า เป็นตัว กึ่งแท้งที่ใช้งานได้เลยนะครับผมแม้ว่าจะไม่ได้แบบว่ามี damage reduction หรือว่า พลังป้องกันที่สูงขึ้นเรื่อยๆเหมือนโกฮังนะครับผมแต่ก็เป็นตัวที่ใช้งานได้ค่อนข้าง ดีในการป้องกันนะครับเพราะว่าเขาเก็บบอล6ลูกปุ๊บเขาก็จะ ป้องกันทุกสีอะ <laughs> แถมโจมตีทุกสีด้วยนะครับสำหรับเบจิต้านะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ ใช้งานได้นะครับผมว่าเบจิต้าจะเก่งกว่าโงกุลนิดๆนะแต่ว่าก็อยากได้ทั้งคู่แหละเพราะว่ามันเท่นะครับผมสำหรับคนที่กดได้มากกว่า 2 ตัวนะครับผมแล้วก็ถามว่า ปลดเส้นทางทางไหนดีนะนี้สำหรับเบจิต้าผมก็มองว่า มันแท้งอยู่แล้วเนาะมันแท้งอยู่แล้วเพราะฉะนั้น หลบเนี่ยไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ ก็คงจะต้องเป็นตีเบิลเหมือนกันนะครับเป็นตีเบิลเพื่อเพิ่มโอกาส stun นะครับแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันได้อีกระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับการตีเบิลของเขาเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับสำหรับเบจิต้า หรือใครชอบให้มันแรงๆก็เป็น critical ไปก็ไม่น่าเกลียดนะครับ สำหรับตู้นี้ก็จะมีคำถามอีกแล้วใช่ไหมล่ะว่าควรจะเปิดหรือเปล่า <laughs> ควรเปิดดีไหมควรจะทุ่มเทสำหรับตู้นี้ไหม ผมมองว่า ไม่ควรทุ่มนะครับสำหรับตู้นี้เรา แนะนำให้เสี่ยงดวงแค่โปรโมชั่นก็พอนะแค่โปรโมชั่นก็พอก็คือเขามีโปรโมชั่นให้กี่ cycle ก็ เอาแค่นั้นแหละ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ยังไม่ค่อยได้ใช้งานนะสำหรับ2ตัวนี้นะครับผมและในอนาคตอีกไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับผมก็จะมีตู้โกเทนคูสและจอมันบูมาซึ่ง2ตัวนี้ก็ไปอยู่ในตู้นั้นอีกเช่นเคยครับผม ครับ ทำให้เราเห็นอนาคตจากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยเราเห็นเร็วมากว่าเขาจะเข้ากลับเข้ามาเร็วเพราะฉะนั้นตู้นี้ใครผ่านได้ ซึ่งระยะเวลาจากตรงนี้จนถึงตู้นั้นน่ะ2ตัวนี้ยังไม่มีงาน <laughs> 2ตัวนี้ยังไม่มีงานนะครับเพราะฉะนั้น ยังไม่จำเป็นต้องรีบหาก็ได้นะครับแต่ว่าการที่เขามีโปรโมชั่นให้ก็อาจจะดึงดูดใจให้เรากดนะครับดังนั้นใครมีเพชรเหลือนะก็กดตามที่โปรโมชั่นเขาให้มานะครับแต่ว่าผมแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องไปเติมหรือว่าอะไรเพื่อในการหา2ตัวนี้นะครับ เก็บไว้5ปีดีกว่า <laughs> นะเก็บไว้5ปีดีกว่าครับสำหรับ2ตัวนี้ ก็กดตามโปรโมชั่นนะครับผมโอเคในคลิปนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับผมใครชอบคลิปวิเคราะห์ตัวละครแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ น่าจะเป็นการกดตู้นี้แหละผมอาจจะกดตาม โปรโมชั่นที่เขาให้นะครับผมก็ คงเสียเพชรไม่เยอะมั้งก็หวังว่าเราจะได้นะครับผมถ้าไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ